สวัสดีครับ เอฟซีทุกท่านท่านผู้ชมทุกคน
สบายดีพี่น้อง
กับช่อง TamUbon คนสีเกดครับ
จะไปไสครับมื้อนี้
อำลาแล้วครับผม
<laughs>
<laughs> ยังบ่ทันอำลาอั่นน้องๆเด้อแต่ว่าอำลาพ่อกับแม่ครับ สิได้
สิกลับปากเซพี่น้อง
กลับปากเซครับ
ไปพักอยู่ปากเซคืนหนึ่ง
จะบ่ได้กลับมาเนาะแบบ
แม่น ก็สิออกไปส่ง
ออกไปส่งเลยมื้ออื่นเพิ่นสิเข้า
ส่งอยู่ช่องเม็กเลย
ไปส่งอยู่ช่องเม็กครับ โอ้ยคิดฮอดหลายครับบรรยากาศในเมือง
ม่วนอยู่บ่ครับอ้าย
ม่วน
ม่วนก็รอบหน้ามาอีกเด้อครับ
ไว้รอบหน้าเดี๋ยวพี่พาแฟนพี่มานำ
แม่น ต้อง ต้องพาพี่กิ๊กมานำพี่น้อง เพราะว่า
แม่นจั่งสิม่วน
พี่ตูมตามนี่เป็นคนรักเมียหลาย คิดฮอดแต่เมีย โทรรายงานซุ ทุกวินาทีพี่น้อง
เออแม่นอยู่ครับห่างกันบ่ได้ครับบ่เคยห่างกันจักเทื่อเนาะ
เคยอยู่นำกันตลอดเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ ครับ
อืม
ไว้เจอกัน เจอกันกลางเดินทางครับ
แม่นครับ
ไปแล้วลาแล้วบ้านต่างลาง เราจะลากันแล้วสวัสดีครับแม่
สบายดีสบายดี
ดีเด้อน้องวัน โอกาสหน้าเจอกันใหม่
แม่น
บ่ได้พ้อกันใหม่เดี๋ยวสิพาแฟนมานำบัดตานี้
เออ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ
เมื่อไว้ดีเนาะ นึกว่าสินอนผีคืนหนึ่งบ่ได้นอนเนาะไปนอนปักเซ
บ๊ายบาย
บ่ได้นอนปากเซเออไว้มารอบหน้าเมืองกลางเดือน โอเคสวัสดีครับ
อืม
โชคดี
โชคดี เราเบาเงิน
จอดหน้าได้บ่
แม่น
ทันบ่คันโอ๊ยน่าจะทันอยู่
ทันอยู่ดอก
ทันบ่
กลับแล้วครับ กลับแล้ว
รอบนี้ขี่มอไซค์เนาะพี่ตาเนาะ <laughs> เราต้องเสี่ยงเด้อพี่น้อง ขับรถอยู่บ้านบ้านผมนี่ต้องเสี่ยง เออ ต้องตก เรือ
ไปแล้ว ไปมอไซค์นะครับ บ๊ายบายเด็กๆ เป็นบรรยากาศในหมู่บ้านกันเด้อครับ
โอ้ ฝนตก ฝนตกนี่เละครับ
เละหมดเลยแม่นบ่
ไปยากกินข้าวกันยัง ไปตีบไปตีบ เพื่อนเบิดเกิบนี่
ทีมงานเรา
เดี๋ยวไปรอกันอยู่ที่อ่าท่าเรือ
ท่าเรือ เดี๋ยวสวัสดีพ่อก่อน พ่อเมื่อเด้อครับ เพิ่นบ่ไปไปนอนอยู่อยู่ปากเซก่อน เอาไว้โอกาสหน้ามาใหม่มาใหม่
กล้อง
เออ
ไปโชคดีโชคดี
ครับ
ไป
ครับผม เอาเดี๋ยวสิไปส่งครับ
ฮะ
ไปสิครับเรือไปส่ง
อ่า
ไปแล้วเบิ่งเด้อครับพี่น้องเป็นตาม่วน สวัสดีสวัสดีค่ะบ๊อบบี้
ไปดีเด้อ ฮะ
ล้างเกิบก่อน เพราะว่าไอ้รถเสียเป๊ะ <laughs> ตกขี้ต้มแปะ
เป็นหยังครับ
ล้างรองเท้าครับพาพี่ตามเจือขี้ต้มเจือ
อ๋อ
เนี่ยบ้านเรา
โอ้ย ตื่นเต้นครับ โอ้ ๆ ๆอากาศดีครับ
อยู่ในเมือง
บรรยากาศ มาแล้วครับ ทีมงาน โอ้ อันตรายครับ อันตราย โหดร้ายแรง
ไปครับเปิดนี่พ่ออยู่เพื่อน
เหลืออีกคันหนึ่ง
สวัสดีครับ
บ่าวหน๋อย นี้เราจะเดินทางไปไหน
วันนี้จะพาพี่ตามเข้าในเมืองปากเซ ไปนอนอยู่ในเมืองเนาะ ก่อนสิกลับบ้านมื้ออื่น
ไป
พาเลาะปากเซจักหน่อย
น้องๆเพิ่นสิพาไปเลาะปากเซครับมื้อนี้ กับมื้ออื่นเนาะ แล้วก็ช่วงค่ำๆประมาณเกือบค่ำเกือบ
แม่นครับ
เกือบค่ำพู้นล่ะ จั่งออกไปส่งพี่อยู่ด่าน
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเจอกับอีก อีกคันหนึ่งแม่นบ่
ครับ
โอ้มาแล้ว
นั่นเอาแป้งเข้ามานะ
ถึงแล้วหนึ่งคัน โอ้โหค่อยๆค่อยๆ
เมื่อยห้าเจโรด
เอาพอแล้วพอแล้ว สวยเนาะ
เออแหละจังมาพูดว่า
โอ้เซียนนะครับทีมงาน ไปเจอกันไปกัน
ไม่ใช่มันจะถ่ายอันนั้นได้ จับดีได้พี่ตาม ง่อยตรงนี้ผมไม่มุดเอานะ
ไม่ใช่
เออ
เมืองบรรยากาศรอบๆ ลาแล้วครับ บัตรต่างหลัง
บายเดี๋ยว จื้อไว้ได้เดี๋ยวบ่จื้อได้พี่ตามออกมาขี่มา
ไปละพักเออสายเด็ก เขาเอิ้นน้ำอยู่อยู่อยู่บ่ได้ไป
มัน
เจอดอกบ่จื้อ
มันมันมันเขาไปเศร้าเศร้า
สายเด็ก อะไร
เด็กก็ใครมาทำ
เจอกันอีกฝั่งครับ
เก้าเอ็ด เอาเก้าพัน
เออนะสะเอ็ด
บ่มีเงินทอนบ่บ่มีใครมีเงินหน่อย
ไปแล้วพี่น้อง จากลา บ้านต่างหลางนะครับ ขึ้นฮอดหลายครับ ได้ประสบการณ์หลายๆเลยล่ะครับอยู่นี่
แต่หน้าน้องโหลดไปแต่อี
ไป
ไป
แต่อายเขาก็
เดี๋ยวให้น้องๆเอารถขึ้นมานะครับ
อันทริปอ่าเช่าโรงแรมที่ลาว
คันที่หนึ่ง โอ้นายน้อยจวดครับ
ค่อยนี่ขึ้นยากยากเด้อ
คันที่สอง ไปแล้ว คันที่สามวะ
สาวแล้วมียาอันเพื่อเพื่อขึ้นมาอันนี้อีอันอีอันอยู่
ไปทุกคน พร้อมเดินทางเรา Let's go.
ก็แม่นครับ อ้ายแพ้เขาเดินทางเข้าบ้านนั่นล่ะ เดี๋ยวพาไปตามลุย
บ่าวสุขเพิ่นว่าอ้ายแพ้เขาแต่ทางเข้าบ้านนั่นล่ะครับ
โอ้
โอ้
ตามตามเจ้าบ่ครับ
ฮะ
ตามครับเจ้าบ่ครับ
บ่คันทางใหญ่ได้อยู่ ทางนี้บ่กล้าได้ผ่านเหี่ย เบิ่งครับบรรยากาศ
โคตรสุดครับ เดี๋ยวไปก่อน
มันดีดใส่นะ
ว้าวว้าวว้าว ป๊าดโธ่สุดยอดสุดยอดพี่น้อง หน้าฝนบ้านเราก็สิประมาณนี้ล่ะครับ
คลิปนี้สิเป็นคลิปชมบรรยากาศการเดินทางนะครับผมก็บ่มีหยังหลายก็ได้บรรยายแหน่บ่บรรยายแหน่อาจจะใส่เพลงไปนำเพราะคนเบิ่งบ่เบื่อครับ ฝาก เอฟ ซี แหน่เด้อครับ อย่าเพิ่งถิ้มกันคิดฮอดกันคือเก่าแหน่ ไปกันครับ ไปเรื่อยๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนี่ก็จะเป็นทีมงานครับข้างหลัง ทีมงานของเรา น้องๆที่ไปหาหน่อไม้นำกันล่ะครับผม เพิ่นก็ไปนำเพิ่นก็ไปส่งนำ ไปกันครับ ยาวๆนะครับผม
ดีแล้ว
แต่ว่าบรรยากาศดีผู้ใดมาชมวิวครับ เมืองภูเขาพู้น สูงคัก
จำซอยบ่
ดำซอยบ่ครับ เราก็มาถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ
สองกิโล
อืม
ซ้ายหรือขวานะครับ
ว้ายลืม
ยัง
ลืมว่าขี่เบื้องนี้ <laughs> ยังว่าขามมาเฮ็ดหยังวะโอ้ลืมเลยพี่น้องมาตรงกันเด้อครับพี่น้องคือ signature ครับสามซ่า <laughs> โอ้ถึงแล้วบ้านบ่าวดอน
อ๋ออยู่บ่ ดอนอยู่อยู่บ่
ดอนมาอยู่
โอ้สนามบาน
<coughs> นี่ก็ แม่น้องคิงนะครับบ่เมื่อมื้ออื่น
ที่กลับปากเซ
ไปนอนปากเซก่อนคืนหนึ่ง
โอเคครับพี่ สวัสดีลูกหน่อยไหม
สวัสดีค่ะลุงหน่อย โอ้ยตาฮักแฮงครับพี่น้องบ่าวดอนบ่อยู่ ไปครับ เดี๋ยวไปหาบ่าวดอนก่อน บ๊ายบาย ลากันแล้วนะ มาหาบ่าวดอนเด้อพี่น้อง
กลับแล้ว
สิเมื่อเด้บ่าวดอนของเรา
ยังสิกลับแล้วบ่นี่
น้องว่าสิพาไปเซ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปปากเซ่
ไปปากเซ่
แม่นเตรียมบรรยากาศไว้ว่า
ครับ
<laughs>
เอ่อเงินกลับ
มือกลับ
มื้อจั่งสิกลับ
กลับตอนเช้าเลยบ่
ตอนนั้น
บ่
สิได้
สิแลงๆเมืองน้อง
สวยๆเนาะ ยังพลาดรอบปากเซ่อยู่มื้อเช้า
อืม
อ๋อ
น่าจะบ๊ายบายพู้นล่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายสิเมื่อสิเมื่อเลยบ่นี่
อะคือ
มาพี่ล้างลายอยู่
ไปพูด
เออเขาแล่นออกกำลังกายซื่อมันอยู่ใกล้ๆบ้านนะ
<laughs>
เออดีแล้วล่ะ
โอ้บรรยากาศดีดีพี่ตาม
ฮะ
บรรยากาศดีดี
ฮะ
ป้า
ไปไปฟังนะครับ
ขาด
จักบาท
ฮะขาดเอาคนละสามพันกีบคนละสองพัน
เป็นจักบาท
เตะน้ำแน่เตะน้ำแน่
ครับทีมงานทีมงานเพิ่นนี่นี่ก็แม่นทีมงานมาดอนครับ เอฟ ซี อยู่เอฟ
สวัสดีเด้อ
ซีเพิ่นอยู่
ใช้ของฝากมาแต่อุบล <laughs> ใช้ของฝากมาแต่ไทย
<laughs> บ่มี <laughs> บ่ได้ซื้ออิหยัง ข้อยเป็นแชมป์โลกแล้วแต่เมื่อก่อน
ยัง
ย่างไปกินอยู่พู้นแหล้วปากเซ
บ่เขาเพศเขายัง
ข้าวเพลกินแล้วนะครับ
ไปเฮ็ดแกงหน่อไม้กินอยู่หน้าหน้าบ่ปี
กินต้มไก่กินแกงหน่อไม้ ไสอ้ายกลคือบ่เห็น
พูด
เข้าเซไปบ่ เป็นหยัง ย่างไปติซะ โอ๊ย บ่คือบ่คือ ปานนั้นเทโซ
สิได้ลำลาแล้ว
ไป กลับแล้วบัดนี้
ไปเจอกันใหม่
มื้อมื้อหน้าจังว่ากันใหม่เนาะ
แม่นเดี๋ยวสิสิมาเล่นนำใหม่อยู่ดอกครับ
แม่น ช่วงออกพรรษาพุ่นแหละ
เออได้จัดเต็มเนาะเออได้ได้
ออกพรรษาพอกันแม่น สิได้ม่ว
<laughs> หน้า
ครับ
น
หนาวหน้าหนาว
ไปพี่น้อง
ก็เนี่ยแต่พอเราขอว่ากันมาในหน้านี่มาเลยบ่มันที่ส่งมันแต่ปัญญา
เอ่อ บ่ ไปเห็นแม่น้องคิงมาบอกว่ามาเตะบอล
อ่า
ก็เลยได้ล่วงมานี่
เอาเดินทางปลอดภัยอ้ายโดยโดยสวัสดีครับ
ได้อำลาแล้ว ไป ครับไปเจอกันใหม่ครับพี่น้อง
ครับครับ
บาย
สบายดีเด้อ
ไป
บ๊ายบาย
ไปบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีเดินทางปลอดภัย
ครับผม
มีรังต่อด้วย อยากได้เด้ เพราะว่า
เรามาซื้ออะไร
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาแวะซื้อมาเบิ่งเห็ด อืม ติดตามเสียงนี้บ่ ไม่ใช่ก็ได้ พี่ตามเอาบ่ปลาข่อพี่ตาม
บ่พี่บ่มักปานใด
บ่มักบ่
แม่น
ปลาข่อสองแสนนี่ หาพันอีก
โอ้เนี่ยมึงเฮ็ดเนี่ย
เขาจะเอาเมื่อจะได้เนาะเอาไป เอาไปให้ป้าไปนี่ อันนี้ถาดเท่าไหร่นี่ตัวนี้ สองแสนแล้วบ่ป๊าด แพงจังกระโดดแท้ สิได้กินวะแนวนี้เนาะ
มักแต่เห็ดดอกนี่เอื้อยเจ้ายังมักเด้นี่เห็ด
พี่อยากได้บ่ครับ
โอ้มันเอาไปบ่ได้ดอกเมืองเห็ดพี่น้อง
เท่าไหร่
อันนี้รังต่อ
ใครเลือกมาต่อต่อยหน้านะครับ <laughs>
<laughs>
ซื้อหยังเนาะไปฝากพี่ตาม มีหอยอันนั้นอยู่บ่หอยหอมอยู่มีอยู่บ่
บ่ไปเฮ็ดหยังบ่เอา
บ่ได้บ่
ชมซื่อๆ
เอ้า ก็เอาลองไปซิมเบิ่งนั่นเด้ บ่อยากชมบ่
บ่
พี่รอบ่
อือ
ติดตามพี่รอ พี่โป้มครับ
จิโปม
หรือว่า อันแม่นพี่ตามเอิ้นหยัง
จิโปมคือกัน เมืองเห็ดเด้อครับ
แม่นบ่
โดย
ไปพันเกาะ
สิแถมของนะครับซื้อจิหล่อแถมของ
เฮ็ดเฮ็ดปวกครับ เห็ดโคนครับ
จังว่านี่
เอาบ่
นี่แหละของเอื้อยเจ้ามัก
เห็ดโคนบ่เอาบ่ล่ะ
บ่เดี๋ยวพี่ไปซื้อฝั่งพู้นเอาไว้ มัน มันเหี่ยว
เออมันสิเหี่ยวเนาะ
แม่นมันมันสิเหี่ยวครับ
ยามเราสิกลับพรุ่งนี้
เบิ่ง
อันนี้คือเห็ดอ่าเห็ดหยังนี่แม่
โอ้ หลายแรง
เห็ดน้ำฝน ถาดเท่าใดแม่
นี่ก็ชิปภาพขาใหญ่ก็ชิปภาพปั๊บตีละ
มันคือถูกแท้ตัวนี้ มันเฮ็ดบ่แซ่บบ่
จักบาทสิบพันนี่
อ๋อแซ่บอยู่บ่ เดี๋ยวซื้อไปฝากป้าก่อน
เฮ็ดปวกหนึ่งแซ่บ
เบิ่งเด้อพี่น้อง
ตัวนี้ก็สิบบ่
สิบนี่ก็สิบ
เอาให้ข้อยอ่า สิบพันกีบประมาณซาวกว่าบาทพี่น้องหาเงินเดี๋ยวนี้เลยประมาณซาวกว่าบาท
อีหลีนี่
แม่นครับ
โอ้ย
ซาวกว่าบาทครับ
มื้ออื่นย้อนกลับมาซื้อได้บ่นี่ <laughs> บ่บ่เอาไว้
พี่อยากได้บ่ เอาเราก็ซื้อไปแล้วเอาไปฝากไว้ตู้เย็นก็ได้ครับ ตู้เย็นไผน้อรู้จักไผน้ออยู่ปากเซน้อ ตู้ตู้เย็น
บ่เดี๋ยว มันฝั่งนั้นก็มีอยู่
โอ้
แม่นฝั่งนั้นก็หลายอยู่เดี๋ยวพี่
เขาเจ้าแต่ว่ามันสิแพงนั่นล่ะล่ะ
จั่งว่านี่ อ้าวบ่เป็นหยัง
อ้าวบ่เป็นหยังรอบหน้าเนาะไว้รอบหน้ามาแกงกินอีก
อือ ไว้รอบหน้าโอ้ยถูกแรงพี่น้อง คิดอยาก อยากซื้อให้ ให้คุณกิ๊กเลยบัดนี้
ซาวพันเนาะนี่ ทอนเงินแหน่ <laughs> ซื้อหยังน้อไปฝากป้าอีกซื้อกิโล
ถาดละซาวพัน
อันนี้คือ ห้าสิบพันกีบหรือว่าห้าหมื่น
ห้าหมื่น
เงินหน่อยบ่มีพอกีบนะสาวเอ้ยเฮา
เอา
เอาแล้วเอาฟรีเลยแนวนี้
เอานำพี่ติล่ะ
เงินน้อยเพิ่นบ่มีมีบ่ใบซาวพี่ตาม
นี่บอกว่าเฮ้ยเองบ่มีเงินหน่อยเองซื้อกินเบิดเด้อ
อืม
ตัวใดครับ
อยู่
ที่มีซื้อกินเบิดเอาเงิน อ๋อที่มีจักดีเงินซื้อกิน
น่าจะมีห้าหมื่นคือกันเด้อ
บ่แบงก์น้อยแหน่น้อยมีอยู่เดะ
ดีใบสิบเองบ่มีเงินหน่อย
อ๋อมีอยู่ อ้าว
ใจเฮ้ย
โดยบ่เป็นหยัง อ่ะพี่ตาม <laughs> จำพี่ตามซื้อเด้อบัดนี้
เอามาบ่เป็นหยัง
เอ้านี่คือกบพี่น้อง คู่เท่าใดนี่ คู่ละซาวพันกีบบ่
กบเด้อครับนี่
สามอันห้าสิบ สามอันซาวพันบ่ได้บ่
<laughs>
จอบละซาวพันกีบประมาณ อ่าสี่สิบบาท
อืม
เด้เอ้ยแม่นแหละแม่นแหละ
บ่
ประมาณ เท่าไหร่วะสิบพันมันก็ถือซาวกว่าบาทเนาะประมาณห้าสิบบาท ตอนหนึ่ง ซื้อไปฝากป้าก่อน อ่า สามอันห้าสิบ อันหนึ่งมันถือสี่แสนอะเนาะประมาณหนึ่งร้อยหาหกบาทพี่น้องกบ
อืม
ใช่เบิ่ง
ร้อยห้าหกบาทเด้อพี่น้อง
พวกนั้นถึงใส่เด้ ตะแกรง หาของป่ามาขายมันว่ามาขายตามถนนนี่แหละผู้ใดมาแวะซื้อ
มีแต่ของสดๆแม่นบ่ครับ
ลูกต้อเคยกินบ่เอาอยากให้พี่ตาลลองชิม
บ่พี่บ่กล้ากิน
โอ้ตะว่างก็มีเพื่อนไหนบ่วะ เท่าไหร่อ่ะ เออครับเดี๋ยวรอบหน้ากันให้สิขอซื้อไปเอากินไปของไป
ไปพี่น้อง อ่า มาแต่ไทยเด้อครับนี่ <laughs> บ่าวสุขซื้อของมาฝาก ซื้อเห็ดกับซื้อกบน้อย
มาเยี่ยมบ่
แม่นครับ ยังมาเล่นนำน้องๆเพิ่น <laughs> กำลังกลับมื้ออื่น ก็เลยเป็นมื้อนี้ไปนอนเซก่อนครับ ครับ ถึงปากเซแล้วครับ ศาลหลักแม่นหลักเมืองกันบ่ นี้เราจะเดินทางไปไหนครับ
ไปโรงแรมครับ หาพักโรงแรม
น้องจะพาไปโรงแรม ไปหาที่พัก คืนนี้เราอยู่ปากเซเด้อพี่น้อง